สวัสดีครับน้องๆหลายคนถามเข้ามานะครับน้าแดงปลั๊กตรวจสอบมันอยู่ไสนะครับสำหรับ CBR 150i เนี่ยนะครับเนาะจริงๆมันก็ถือว่าเนาะถือว่ามันลึกลับพอสมควรทีเดียวนะครับ ลึกลับอย่างไงนะครับ สมมุติว่าอย่างน้านี่เนาะนะครับ สมมุติน้าจะตรวจจะเช็คนะครับปลั๊กมันอยู่ตรงไหนวะนะครับ ปกติในรุ่นอื่นๆ มันก็จะอยู่บริเวณนี้เนาะนะครับ ถ้าไม่อยู่ด้านหน้านะครับ อย่างกลุ่มเวฟกลุ่มคลิกอะไรพวกนี้นะครับมันก็จะอยู่ข้างถังอย่างนี้นะครับ แต่ว่าสำหรับ CBR นะครับ ตัวนี้นะไม่ต้องลุ้นนะครับ มันอยู่ตรงนี้นี่เองนะครับ อยู่ตรงไหนนะครับ ไม่เห็นเลยนะครับ อยู่ตรงนี้ <laughs> ตรงนี้นะครับจะเป็น เขาเรียกว่ามันมีชุดห่อหุ้มนะครับของขั้วไฟท้ายขั้วไฟเลี้ยวมันอยู่ตรงนี้นี่เองนะครับ แล้วปลั๊กมันสีอะไรนะครับปลั๊กมันก็สีเดิมนั่นแหละนะครับ ถือว่าเป็นสีเอกลักษณ์ของปลั๊กตรวจสอบของ Honda เลยนะครับ แล้วก็มีมาเหมือนกันเลยนะครับ มีมาสี่เส้นนะครับ มีมาสี่เส้นแล้วกันนะครับ มีมาสี่เส้นเนี่ยมีสีอะไรมั่งนะครับเนาะปกติแล้วถ้า อย่างเราท่านๆเนี่ยนะครับ ก็จะใช้วิธีการช็อตขั้วนะครับ วิธีการช็อตขั้วนะครับ แต่ก็ ต้องจำสีว่าอย่างนั้นนะครับ มันก็มีมา4นะครับ มีเมีย4เส้น แล้วก็มี4สีเหมือนกันนะครับเนาะเอาเป็นว่าช็อตขั้วทุกคนชำนาญอยู่แล้วล่ะนะครับ แต่ว่ากรณีอย่างของเราท่านๆเนี่ยนะครับ ที่ต้องการความสะดวกหน่อยนึงนะครับ เราก็ใช้วิธีการตรวจสอบเนาะด้วยเครื่อง <laughs> นะครับ ก็เสียบเข้ามาเลยนะครับ แกะออกมาแล้วก็เสียบเข้าไปนะครับ เหมือนกันนี่แหละนะครับ แต่ว่าคลิปนี้เนี่ยนะครับนะย่อ ถือว่าเป็นการตอบคำถามก็แล้วกันเห็นถามมากันนะแดงนะครับเขตผมไม่ค่อยมีรถนะครับ หรือไม่ก็ ผมไม่ค่อยเจอปัญหานะครับหรือไม่ก็ผมหาไม่เจออะไรอย่างเงี้ยนะครับนะสรุปเลยมันอยู่ตรงนี้นะครับ อยู่ตรงนี้แหละนะครับ ตรงไหนนะครับ อยู่ตรงด้านชุดของ ต้องบอกว่านะครับ จุดรวมชุดไฟท้ายก็แล้วกันนะครับมันจะมีสายนะครับ สายไฟเลี้ยวมานะครับ สาย ชุดไฟท้ายมานะครับ แล้วมันก็อยู่ตรงนี้แหละ ที่เขามีพลาสติกห่อไว้อย่างดีเนี่ยนะครับทำเสร็จแล้วนะครับ ล้างโค้ดเสร็จแล้วเรียบร้อยก็ปิดนะครับ แล้วก็กลับเข้าที่ยัดแบบนี้แบบน้านี่เราก็ได้นะครับเนาะซึ่งก็ ถือว่า Honda เขาทำมาให้สะดวกนะครับ ตรงจุดนี้ก็จะมีแผ่นปิดอยู่ตัวหนึ่งนะครับ เป็นแบบ ไม่รู้น้องเขาวางไว้ไหนแล้วนะครับเนาะน่าจะอยู่ในถาดนะครับเนาะก็คลายน็อตออกนะครับ 3-4 ตัวนะครับ ก็สามารถที่จะดึงชุดนี้ออกมานะครับ นี่มันเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ นี่นะครับ แบบนี้นะฮะก็คลายตัวนี้ออกมา ซึ่งมันจะเป็นแผ่นปิดอยู่นะครับ พอออกมาเรียบร้อยเราก็จะเห็นนะครับ พอเห็นเรียบร้อยก็ ดึงออกมาเลยนะครับ แล้วก็ทำการช็อตขั้วหรือไม่ก็ใช้นะครับ เครื่องตรวจสอบได้เลยนะครับ โอเคเนาะนะครับ คงจะถือว่า <laughs> นะครับ เป็นคำตอบที่อาจจะไม่สมบูรณ์นะครับ แต่ก็คงจะพอสุ่มพอเดาพอหาได้เจอได้ไวขึ้นเนาะนะครับสวัสดีครับ